จากมหาวิชานุกูลนะคะมาเป็นบางส่วนและที่จริงแล้วของเรามากมายกว่านี้นะคะอาเชิญคุณนันทศักดิ์อาสมัยด้วยค่ะ ขอโทษนึกว่ายังไม่มานะคะ อันดับแรกนะคะขอพูดถึงลูกศิษย์ที่ รักและผูกพันโรงเรียนมหาวิชานุกูลมากนะคะนางสาวสุภาพรชัยศรีสุดค่ะปัจจุบันเรียนที่
เรียนที่ม.กาฬสินธุ์ค่ะ
สาขา
สาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารค่ะ
เก่งมากนะคะเป็นนักเรียนที่ผูกพันโรงเรียนมหาวิชานุกูลมากนะคะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 จนกระทั่งปีที่ปริญญาตรีปีที่
ที่
ปริญญาตรีปีที่3ค่ะก่อนที่จะ พูดคุยถึงเรื่องของทุนกรุงไทยสานฝันก็ในการนี้ขอ เรียนเชิญตัวแทนศิษย์เก่าค่ะได้พบปะกับน้องๆสักนิดหนึ่งค่ะคุณรุ่งโรจน์อุรันค่ะ
กราบเรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการท่านคณะครูอาจารย์ รุ่นพี่นิสิตประสบการณ์ทุกท่านนะครับ ผมชื่อนายรุ่งโรจน์ อุรันครับกำลังศึกษาอยู่สาขาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามชั้นปีที่2ครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็เป็นตัวแทนของกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ ได้จบการศึกษาจากโรงเรียนมหาวิชานุกูลของเราไปแล้วนะครับทั้งปีที่แล้วแล้วก็2ปีที่แล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ก็รู้สึกดีใจและภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับที่ได้กลับมาไหว้ครูไหว้อาจารย์ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เรานะครับในฐานะที่เป็นนักเรียนเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับไม่ว่ายังไงนะครับตลอดชีวิตของเราท่านก็ยังเป็นครูบาอาจารย์ของเราอยู่เสมอนะครับขอให้เราพึงระลึกนึกถึงเอาไว้นะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งถ้าถามถึงความผูกพันนะครับถึงแม้พี่เองครับจะมาอยู่ที่นี่ไม่นานแต่พี่ก็มีความรู้สึกว่าที่นี่นะครับเป็นจุดที่เป็นจุด ทำให้พี่มี ความมั่นใจแล้วก็มีสิ่งที่ทำให้พี่ตั้งใจที่จะไปสู่อนาคตของพี่ที่ดีของพี่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับพี่ก็จะมีรุ่นพี่เหมือนกันนะครับที่ท่านก็จบจากที่นี่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวขอเชิญ
ค่ะ ขอบคุณคุณโรจน์อุรันเป็นอย่างมากค่ะและอีกคนหนึ่งนะคะศิษย์เก่าของเราค่ะที่ผูกพันมากมายทั้ง เจ้าตัวเขาเองและครอบครัวนะคะคือคุณนันทศักดิ์อาสมัยแล้วก็ ธนกรอาสมัยเวลามีกิจกรรมตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ครอบครัวจะมาร่วมกิจกรรมทุกครั้งที่เราเรียนเชิญไปนะคะแล้วก็วันนี้ก็จะให้นันทศักดิ์อาสมัยกล่าวความรู้สึกที่มีต่อเรียนมหาวิชานุกูลทั้งที่ยังเป็นนักเรียนอยู่และก็เป็นครูฝึกสอนค่ะ
ครับขอสวัสดีอีกครั้งนะครับกราบเรียนผู้อำนวยการนะครับรองผู้อำนวยการแล้วก็คณะครูอาจารย์แล้วก็รวมถึงพี่ๆนิสิตสอนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนโรงเรียนมหาวิชานุกูลทุกคนนะครับ ก็ผมนะครับนายณัฐศักดิ์อาสมัยครับทั้งในนามศิษย์เก่าโรงเรียนมหาวิชานุกูลนะครับและในนามของนักศึกษาฝึกสอนนะครับ โรงเรียนของเราแห่งนี้นะครับได้ผลิตนักเรียนมาจำนวนมากนะครับทีนี้ โรงเรียนของเราไม่ใช่โรงเรียนที่ด้อยกว่าโรงเรียนสารคามเป็นผลิตนักเรียนเลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นทั้งทุกคนที่จบไป ได้เป็นทั้งตำรวจทหารได้เป็นทั้งการงานที่ดีได้ทำครับทีนี้ และอีกส่วนนึงครับที่ผมอยู่ตรงนี้มานานทั้งความผูกพันจากโรงเรียนครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับซึ่งได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์พ่ออาจารย์แม่ของผมอีกคนนึงเลยนะครับ เพื่ออบรมสั่งสอนผมมาถึงทุกวันนี้นะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของครูทุกท่านนะครับที่ รุ่นของนิสิตฝึกสอนนะครับได้กลับมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะครับแล้วก็ ในนามตัวแทนรุ่นที่จบไปปี 55 นะครับก็ขอ จะแนะนำว่าเราจบจากที่นี้ไปจงอย่าลืมว่าเราเคยเป็นชาวเขียวเหลืองแดงนะครับสายเลือดเดียวกันออกไปที่ไหนครับพบปะกันที่ไหนให้รู้จัก ทักทายกันนะครับแล้วก็ถึงเราจะจบไปหน้าที่การงานที่มั่นคงหรืออะไรก็ตามครับให้เรากลับมาโรงเรียนแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาเคารพครูบาอาจารย์ของเราผู้ที่สร้างเราขึ้นมาให้เป็นคน ดีเป็นคนที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นคนที่รู้จักความรักใคร่ความสามัคคีในหมู่คณะในโรงเรียนแห่งนี้นะครับสำหรับผมก็มีเพียงเท่านี้ครับ
ขอบใจคุณครูนันทศักดิ์ค่ะจะเห็นว่าเพชรเม็ดงามของมวก.นี่มีหลากหลายนะคะทีนี้มีเพชรเม็ดพิเศษอีก2 เม็ดนะคะที่ได้รับ ทุนการศึกษาถือว่ามากพอสมควรค่ะอันนี้คือโครงการกรุงไทยสานฝันสู่บัณฑิตนะคะด้านหน้านะคะนางสาวจินดารัตน์เทียนชัยค่ะ และคนต่อไป กำลังจะเป็นบัณฑิตป้ายแดงของเราและได้รับทุนกรุงไทยสานฝันคือจิตราพรรัตน์พักดีค่ะ เขาบอกอาจารย์หนูอยากใส่ชุดนิสิตมาจังเลยยังไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้พี่จินดารัตน์กล่าวความรู้สึกนะที่มีต่อโรงเรียนและก็ทุนกรุงไทยสานฝันสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นะคะก็เป็นนักเรียนทุนกรุงไทยสานฝันนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่วันนี้นะคะได้มีรุ่นน้องได้รับทุนเหมือนกันค่ะ และก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ว่าได้กลับมาที่โรงเรียนมหาวิชานุกูลอีกครั้งค่ะ เวลาเห็นน้องๆรำก็คิดถึงตัวเองตอนยังศึกษาอยู่ค่ะ เพราะว่าปกติก็ จะได้รำในโอกาสต่างๆนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ ก็ยังต้องกล่าวขอบคุณอาจารย์ตลอดเวลา เพราะว่าได้มีโอกาสดีๆ ก็เพราะอาจารย์ที่โรงเรียนมหาวิชานุกูลค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวจิตราพรภักดีนะคะก็สอบติดคณะศิลปศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการจัดการธุรกิจนะคะมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้กลับมาเหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเพราะว่าเรียนที่นี่มา6 ปีนะคะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลย ก็ดีใจที่วันนี้ทำ ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะต้องขอขอบคุณคุณครูทุกคนนะคะที่คอยช่วยเหลือมาโดยตลอดค่ะ ก็มก.ก็จะอยู่ในใจตลอดไปนะคะจะไม่มีวันลืมเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างดีๆของมวกนะคะที่โครงการกรุงไทยสานฝันมีโอกาสได้ทุนการศึกษาปีละ 50,000 บาทนะคะถ้า4 ปีได้เท่าไหร่คะ คูณเข้าไปถึงแล้วสมาชิกที่นั่งอยู่ตรงนี้ของมวกมีโอกาสนะคะ ทำอย่างไรนักเรียนจะได้โอกาสให้โอกาสตัวเองแล้วก็ได้รับโอกาสจากโครงการนี้ได้จากทางเรียนนะทุกสิ่งทุกอย่างพี่เขากล่าวไปแล้วนะ ค่ะขอนักเรียนกลับเข้าที่ทุกคนเลยค่ะ วันวานอาจารย์นิสากร และครูได้กรอกข้อมูลว่านักเรียนที่จบม.6 ไปแล้วเรียนต่ออะไรที่ไหนอย่างไรบ้างคะเราก็บอกโครงการนี้นะคะทุกคนมีที่เรียนนะคะมีทำงานอยู่3 คนนะคะจากนักเรียนชั้นม.6 ที่จบไปแล้วนะคะในลำดับต่อไป